ยินดีต้อนรับเข้าสู่คำทำนาย คำพยากรณ์ ดวงชะตาราศีพฤษภซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของท่านอย่างแท้จริง และจุดเปลี่ยนของท่านนั้นจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาเป็นต้นไป หลายสิ่งหลายอย่างนั้นจะเกิดปุ๊บปั๊บฉับไว สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดีมีพลังบวก Channel มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเช่นเคย ก่อนอื่นเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับชาวราศีพฤษภ สำหรับดวงในเดือนนี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งย้ายราศีซึ่งส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาราศีพฤษภ เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม ถือว่าเป็นไฮไลท์ดาวพฤหัสย้ายราศีเข้าสู่ราศีเมถุน วันที่ 15 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ วันที่ 17 พฤษภาคม ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่ 19 ดาวเสาร์ย้ายเปลี่ยนตำแหน่ง วันที่ 23 ดาวพระเกตย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ภายในเดือนนี้ถือเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีพฤษภหลายสิ่งหลายอย่างจะเกิดขึ้น บางเรื่องบางสิ่งนั้นขอให้ท่าน ใช้สติใช้เหตุผล อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ถือว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่าน จะพบเจอกับสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยทีเดียว สำหรับดวงชะตาราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคม มีโอกาสจะพบเจอกับเรื่องราวแปลกใหม่เป็นเรื่องราวที่อาจทำให้ชีวิตประจำวันของท่านนั้น มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเคย หลายสิ่งหลายอย่างที่ชาวราศีพฤษภคิดว่าแน่นอน หากเข้าสู่เดือนพฤษภาคม จะมีสัญญาณบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลง หรือมีสัญญาณบ่งบอกถึงความไม่แน่นอนเกิดขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ แต่ก็มีหลายอย่างเช่นกันที่ถือว่า เป็นแค่การเตือนแค่การเริ่มส่งสัญญาณ บางสิ่งบางอย่างชาวราศีพฤษภ ในเดือนพฤษภาคม ท่านจะมีปัญหาเก่าๆ ปัญหาที่ดูเหมือนว่าเงียบหายไปนาน ปัญหาเหล่านั้นดูเหมือนจะมีฤทธิ์เดชกลับมาเป็นปัญหาให้กับท่าน ภายในเดือนนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแนวโน้มน่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ชาวราศีพฤษภนั้น ออกอาการปวดหัวได้เช่นกัน ชาวราศีพฤษภ ดวงชะตาของท่านในเดือนพฤษภาคมนี้ หากในช่วงที่ผ่านมา ท่านเคยรับปากใครไว้ บางเรื่องบางสิ่งที่ดูเหมือนว่าจะมีคนเข้ามาทวงสัญญา มีคนมาตามสัญญา บางสิ่งบางอย่างที่เคยให้กันไว้ในครั้งอดีต ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ในช่วงนับจากนี้ไป ตัวท่าน มีโอกาสจะสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างหลุดมือออกไปได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวท่าน หรือแม้แต่สิ่งที่ท่านเล็งเห็นที่ท่านหมายปอง อาจจะด้วยความเต็มใจก็ดี หรืออาจจะด้วยความไม่เต็มใจก็ตาม แต่ชาวราศีพฤษภ ก็จะได้ในสิ่งนั้นเข้ามาทดแทนกับสิ่งที่สูญเสียไป ซึ่งถือว่าในเดือนพฤษภาคม เป็นเดือนที่ท่านนั้นต้องใช้ความเข้มแข็ง ต้องใช้ความอดทนอดกลั้น หลายสิ่งหลายอย่างนั้น อาจจะดูยากกว่าในช่วงที่ผ่านมา แต่เชื่อว่าชาวราศีพฤษภ ท่านสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ หรือแม้แต่ท่านจะได้คนรอบข้างเข้ามาช่วยอุปถัมภ์ไม่เดินโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างแน่นอน ท่านจะมีคนที่มีดวงชะตาตรงกับท่าน เข้ามาเสริมเข้ามาหนุนในเดือนนี้ มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่าน มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่าน จะได้เห็นใจคนที่ช่วยเหลือท่านอย่างแน่นอน สำหรับการงานของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ถือว่ามีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ต่อให้งานนั้นยากแค่ไหน มีขั้นตอนสลับซับซ้อนดูเหมือนว่าจะวุ่นวายเพียงใด ชาวราศีพฤษภ ท่านจะใช้เวลาศึกษา ใช้เวลาทำความเข้าใจไม่นาน ท่านก็จะสามารถเข้าใจงาน เข้าใจระบบงานได้ง่าย สามารถทำงาน สามารถเอาตัวรอดเกี่ยวกับงานต่างๆได้ แต่ดูเหมือนว่าปัญหาที่ชาวราศีพฤษภ มีโอกาสจะพบเจอนั่นก็คือ ปัญหาสภาพแวดล้อมที่อยู่ในสถานที่ทำงานของท่าน หรือแม้แต่บรรยากาศต่างๆ หากชาวราศีพฤษภอยู่ในสถานที่ที่คนดี คนที่ทำงานของท่าน จะไปได้ดีอย่างแน่นอน แต่ถ้าท่านอยู่ผิดที่ผิดทาง ไปเจอเพื่อนร่วมงานที่คิดไม่ซื่อ หรือพบบรรยากาศที่ไม่ดี ดูเหมือนว่ามีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่าน จะได้ปรับเปลี่ยนงานในเร็วๆวันนี้ หลายสิ่งหลายอย่างที่คิดว่าแน่นอน จะเกิดความไม่แน่นอน และสำหรับการงานของชาวราศีพฤษภ หากตัวท่านนั้นทำงานประจำ เหมือนว่างานของท่านนั้นในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีงานล้นมือ ล้นหน้าตักของท่าน ท่านจะหลีกหนีไม่พ้น ท่านจะพบเจอกับงานฝาก งานขอแรง งานที่ไม่ใช่งานของท่าน ท่านต้องบริหารเวลาให้ดี ระวังงานเหล่านั้นจะเข้ามาเบียดเบียนเวลางานของท่าน ทำให้ท่านนั้นเกิดการล่าช้า เกิดผลเสียกับงานของท่าน และท่านต้องระมัดระวังการรับงานเกินความจำเป็น หรือแม้แต่ท่านนั้นหักโหมงานจนเกินไป อาจจะทำให้งานเกิดปัญหา หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นอาจจะล้มป่วย เจ็บป่วยได้เช่นกัน ก็ขอให้ท่าน ระมัดระวัง และสำหรับชาวราศีพฤษภท่านใด ที่เป็นเจ้าของกิจการต่างๆ ภายในเดือนนี้ งานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะมีออเดอร์เข้ามามากมายเลยทีเดียว ขอให้ท่านนั้น ระมัดระวัง ระวังลูกน้อง ระวังบริวาร จะทำให้งานของท่านนั้นเกิดปัญหา ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคม ดูเหมือนว่าจะพบเจอกับค่าใช้จ่ายที่ท่านยังคงต้องจ่ายไปแบบเดือนชนเดือน แต่ชาวราศีพฤษภ ในเดือนนี้ ท่านจะเริ่มควบคุมรายจ่ายต่างๆเอาไว้ได้ รายจ่ายจะไม่บานปลาย ชาวราศีพฤษภตัวท่านนั้นในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเดือนที่ดี เกี่ยวกับการเงิน ถึงแม้ว่าการงานดูแล้วเหมือนจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้น แต่การเงินของท่านนั้นจะมีรายได้มากกว่ารายจ่าย ถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายออกบ้าง แต่ท่าน ก็หามาได้มากกว่าที่ท่านจะจ่ายออกไป ชาวราศีพฤษภมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้ปิดดีลปิดจ็อบจากการขายสินค้า หรือแม้แต่ทรัพย์สินต่างๆ ที่ท่านตั้งใจจะเปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือ มีโอกาสได้ตั้งโต๊ะเจรจา ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือกลุ่มคน มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาสนใจสิ่งของของท่าน ก็มีโอกาสที่จะปิดดีลปิดจ็อบได้สูง ก็ถือว่ามีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้ขาย จะได้เปลี่ยนถ่ายย้ายโอน ก็ตรงกับการทำนายที่ว่า ท่านมีโอกาสสูง จะได้สูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป ด้วยความเต็มใจก็ดี หรือไม่เต็มใจก็ตาม มีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้เปลี่ยนถ่ายย้ายโอน สิ่งที่ท่านต้องการ ชาวราศีพฤษภดูเหมือนว่า การเงินของท่านในเดือนนี้จะตอบรับกับดาวพฤหัสค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว การเงินของท่านจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ มีโอกาสที่ทรัพย์สินของท่านนั้นจะเพิ่มพูนมากขึ้น ตัวท่านจะได้สิ่งของที่มาทดแทนกับสิ่งที่สูญเสียออกไป ไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านปล่อยของบางสิ่งบางอย่างหลุดมือไป แต่ท่านจะได้ทรัพย์สินมรดกตกทอดกลับคืนมาทดแทนสิ่งที่สูญเสียไป ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของท่านเอง หรือฝั่งสามีภรรยา ฝั่งของคู่รัก ท่านจะได้ทรัพย์สินเงินทอง ไม่ว่าจะได้ทรัพย์สินเงินทองมรดกจากพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่จะทำให้ทรัพย์สินสมบัติของท่านนั้นงอกเงยภายในเดือนนี้ สำหรับการเงินสิ่งที่ท่านต้องระมัดระวัง ที่ท่านนั้นอย่าได้ประมาท การเงินของท่านถือว่าในเดือนนี้จะมีรายได้เข้ามามากกว่ารายจ่ายก็ตาม แต่ชาวราศีพฤษภตัวท่านนั้นจะมีจุดอ่อนในเดือนนี้อยู่หนึ่งอย่างก็คือ ท่าน ชอบกินเลี้ยงสังสรรค์มากกว่าทุกๆเดือน หรือมากกว่าปกติ ที่ท่านเคยเป็นท่านต้องระมัดระวังในจุดนี้ให้ดี จะเป็นอีกหนึ่งช่องทาง ที่จะเป็นช่องทางที่ทำให้เงินไหลออกจากกระเป๋าท่าน ขอให้ท่าน ระมัดระวังให้ดี หักห้ามใจเอาไว้ การกินเลี้ยงสังสรรค์บ่อยเกินไป จะทำให้ท่าน มีค่าใช้จ่ายสูงเลยทีเดียว ขอให้ท่านระมัดระวัง นอกเหนือจากนั้น การเงินของท่านถือว่าดีอย่างมากเลยทีเดียว ชาวราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคม จะมีบวกมากกว่าลบ นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับท่าน สำหรับด้านสุขภาพของชาวราศีพฤษภ ในช่วงเดือนพฤษภาคม ชาวราศีพฤษภขอให้ท่าน ระมัดระวังเรื่องสัตว์ต่างๆให้ดี หรือแม้แต่เรื่องอาหารการกิน หากจะพูดถึงเรื่องสัตว์นั้น ขอให้ท่านระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของท่านเอง หรือสัตว์เลี้ยงของคนรอบตัวท่าน ในชุมชน รวมไปถึง แมลง สัตว์มีพิษต่างๆ ท่านต้องระมัดระวังให้ดี สัตว์เหล่านี้มีโอกาสจะทำให้ท่านนั้นได้รับบาดเจ็บอันตราย ขอให้ท่าน ระมัดระวังสถานที่ที่อันตราย สถานที่รก สถานที่ไม่ควรเดิน ไม่ควรสัญจร หลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยง มีโอกาสที่ดวงท่าน จะสมพงษ์กับสัตว์เหล่านี้ ขอให้ท่าน ระมัดระวังให้ดี สำหรับเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับการทานอาหาร เรื่องการกิน ขอให้ท่าน ระมัดระวัง มีโอกาสที่ท่าน จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ไม่ว่าจะท้องเสีย หรือแม้แต่อาหารเป็นพิษ ขอให้ท่าน ระมัดระวังให้ดี การดูแลเรื่องสุขภาพทางด้านการกินนั้น มีโอกาสที่ท่าน จะล้มป่วย เจ็บป่วยได้ อาหารเป็นพิษ หรือแม้แต่ท้องเสีย ขอให้ท่านอย่าได้มองข้าม แต่ภายในเดือนพฤษภาคม ชาวราศีพฤษภ มีโอกาสจะพบเจอกับปัญหาเหล่านี้มากกว่าปกติ การบอกเป็นการเตือนให้ชาวราศีพฤษภ ดูแลสุขภาพ และระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้ให้ดี สำหรับด้านความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะได้รับกำลังใจจากคู่รัก เข้ามาเสริม เข้ามาหนุนดวงชะตาของท่าน ทำให้การเงินการทองของท่านนั้นเฟื่องฟู ส่วนหนึ่งก็จะเกิดจากดวงของคนรักเข้ามาเสริม ไม่ว่าท่านจะลงทุนทำอะไร หากช่วยกันทำคนละไม้คนละมือ ถือว่ามีโอกาสจะประสบความสำเร็จสูง และหากชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ถามถึงโชคลาภแต่โชคของท่านนั้นจะเกิดจากคนรักด้วยเช่นกัน ดวงของท่าน จะอุปถัมภ์กันและกันยิ่งนัก ไม่ว่าท่านจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภคู่รักของท่านจะดวงแข็ง ท่านนั้นจะดูดีคูณสองเลยทีเดียว ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำทำนาย คำพยากรณ์ดวงชะตาราศีพฤษภ ในเดือนพฤษภาคมนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับ การบอกเป็นการเตือนให้ระวัง ท่าน มีทั้งดวงดี และดวงไม่ดีเช่นกันในเดือนนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าหากคุณผู้ฟัง ยังเชื่อมั่น และยึดมั่นในการทำความดี สิ่งดีๆย่อมเกิดขึ้นกับท่านผู้ฟังอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทั่วหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ